มาครับ กลับเข้าตูบ บรรยากาศยามเช้าก็สวยเย็นสบายครับ เสียงนกร้อง รู้สึกว่ามีความสุขครับ ความสุขหลาย รู้สึกว่าเป็นอิสระเหลือเกิน นี่ บ่ต้องดิ้นรนหยังหลาย อยู่ป่าอยู่เขาได้มีอยู่มีกิน หากินไปมื้อก็ได้ ไปครับเข้าตูบ เข้าถ้ำ ไปเช็คสมาชิกดู มาจักคนแล้ว เหลือจักคน ว่าแต่ละคนจะได้หยังแหน่ครับ ไปชมเอา มาครับ อ่า ดำมาก่อนหมู่เลย โอ้ หลับไปแล้วหนึ่ง สอง สามครับ สี่ครับผม เหลือผู้หนึ่ง มีห้าคนครับมา นี่ ต้องรอสักแป๊บครับ รออีกคนหนึ่งจะได้หยังแหน่ยังบ่รู้เลยครับ รอติดตามครับ